บัดดี้ครับ
ต่อไปจะเป็นยกที่ 4 ครับ
เดินทางถึงยกที่ 4 ครับของมวยคู่ที่ 2 ครับ
ทางมุมแดงนี่ปีชาสอสมาคมครับบินตรงมาจากตาคลี มากำชับแล้วครับบอกว่าต่อยให้มันต่อยให้สนุกนั่นแหละครับมา แทง ถีบ แทงขวาครับโอ้ มา ประกบ ต่อยด้วยหมัด 1 2ถีบซ้ายครับ แทงศอกเข้าไป ต่อยด้วยหมัดขวา แทงขวาครับแทงขวา ล็อกใน อ้าวครับ
นอกจากเราจะได้ชมมวยกันวันนี้ถึง 7 คู่นะครับในช่วงเวลา 3 ทุ่ม เราก็จะพบกับมินิคอนเสิร์ตเฟลโลเฟลโลนะครับ ในเวลา 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มนั่นเองนะครับ
ยังคงเดินหน้าเข้าหาครับเจอขวาสิครับ แทงด้วยเข่าขวามา ตีใหญ่ขยับโยกเข้าไปครับนะต่อยด้วยหมัดซ้ายต่อยด้วยหมัดขวาเจอขวาโต้ ต่อยด้วยหมัดซ้ายขวาครับ พลิกออกมา แทงขวาเจอขวาโต้
ก็ต้องบอกว่าไล่จนตัวเองหมดนะครับ <laughs> ตีใหญ่
ครับ
เจ้าสันหนัทนี่ก็โอ้โห รูปร่างนั้นเสียเปรียบครับ แต่ความอดทนนี่ ดีเยี่ยม
นั่นแหละครับนะ
มีต่อยหมัดรบกวนด้วยครับ
ครับต่อยล่างสลับบนแล้วครับมา หวางขวาเข้าไป นั่นแหละครับองค์วัดวังว่าไข ตามสนามไปด้วยดับชวลา เจอแข้งขวาของตีใหญ่ครับตีใหญ่พยายามจะสะบัดขวาแล้วครับ ตีใหญ่มา ถีบ
พี่เลี้ยงบอกแทงแทงเลย นักมวยยกขาไม่ขึ้น
ครับ
ยกที่ 4 ครับเดี๋ยวหมดยกแล้วนะครับเร่งเร่งเร่งครับ
หมดยกที่ 4ครับหมดยกที่